FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐ ณัฐพงศ์ ฟังครับ หากพูดถึงข้าวเหลืองปะทิว เป็นข้าวพื้นเมืองดั้งเดิมของอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร เป็นข้าวพันธุ์หนักปลูกในฤดูนาปี เก็บเกี่ยวในช่วงเดือนธันวาคม มีจำนวนเมล็ดต่อรวงมาก ปลูกในพื้นที่ที่เป็นดินเปรี้ยวได้ดี และทนทานต่อโรคแมลงดี ลักษณะเมล็ดพันธุ์นะครับ ข้าวจะมีสีเหลือง เหลื่อมมัน เมล็ดยาว มีน้ำหนักเมล็ดดี ข้าวหุงสุกขึ้นหม้อ ซึ่งคนพื้นบ้านในภาคใต้นะครับ มีพฤติกรรมที่นิยมกินเป็นข้าวแข็งร่วนสำหรับรับประทานกับแกงพื้นบ้านชนิดต่างๆ สำหรับครั้งนี้ครับ เราได้รับเกียรติจากประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบางสนจังหวัดชุมพร ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ประยูรด้วยนะครับ ครับ ก่อนอื่นให้พี่ประยูรครับ ช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ฟังรู้จักเพิ่มเติมหน่อยครับ
ครับ ผมชื่อประยูรเมืองนาโพ อยู่ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรครับ แล้วก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบางสนข้าวเหลืองปะทิวครับ
ครับผม ทำไมพี่ประยูรถึงมาสนใจในการปลูกข้าวเหลืองปะทิวได้ครับ
เอ่อเพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยเจอไอ้กระดาษแผ่นหนึ่งเป็นกระดาษเป็นเป็นบทความสั้นๆว่าข้าวเหลืองปะทิวมีถิ่นกำเนิดที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ผมก็เลยสนใจประเด็นนั้นจากประเด็นนั้นเลยค้นหากันมาเรื่อยๆว่า เออแล้วก็ ทำโครงการข้าวเหลืองปะทิวคืนถิ่น แล้วก็ค้นหาประวัติว่ามันเป็นความเป็นมาอย่างไงครับ
อืม ข้าวเหลืองปะทิวชุมพรเนี่ยครับพี่เขามีความแตกต่างจาก ข้าวหอมมะลิทั่วไปยังไงบ้างครับ
ข้าวเหลืองปะทิวมีความแตกต่าง กันคนละคนละมุมเลยครับกับข้าวข้าวหอมมะลิข้าวเหลืองปะทิวเป็นข้าวประเภทข้าวแข็งค่อนข้างแข็ง เป็นข้าวที่มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงอะครับ
อืมในตอนเริ่มแรกครับพี่พี่ไปหาเมล็ดพันธุ์มาจากที่ไหนล่ะครับในการปลูก
ตอนเริ่มแรกตอนที่ทำโครงการข้าวเหลืองปะทิวคืนถิ่นตอนแรกร่วมกับชุมพรกับหน้าไปได้เมล็ดพันธุ์จากบางสะพานน้อยอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้มาประมาณ สี่สามสี่ร้อยกิโล มาเริ่มกันครั้งแรกแต่ว่า ให้กรมการข้าวลงมากวดกรมการข้าวบอกไม่ใช่ของแท้
อืม
เลยกรมการข้าว กรมการข้าวก็ได้หลังจากนั้นอีกปีหนึ่งกรมการข้าวก็ได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ของแท้ลงมาให้ครับ
ครับ ในวิธีการปลูกครับพี่ ให้พี่ประยูรครับ ช่วยเล่าวิธีการปลูกข้าวเหลืองปะทิวอะครับ ให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นต้องปลูกยังไง เป็นนาหวานหรือว่านาดำครับ
เอาวิธีการปลูกข้าวเหลืองปะทิวก็ปลูกเหมือนข้าวทั่วไปนะปลูกได้ทั้งนาหวานและก็นาดำ แต่มันจะมีข้อจำกัดอยู่นิดหนึ่งว่า ปลูกเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ปลูกได้ปีละหนึ่งครั้งแล้วมันจะมีวันที่ให้ผลผลิต ที่วันที่สั้นที่สุดครับวันที่ออกดอกของข้าวเหลืองปะทิวเป็นวันที่สั้นที่สุด กลางวันจะน้อยที่สุดวันนั้นแหละวันที่ข้าวเหลืองปะทิวจะออกดอก แต่ถ้าเราปลูกนานเกินไปมันก็ไม่ออก ปลูกเดือนไหน ปลูก ปลูกก่อนเดือนในกาพฤศพฤศไปกรกฎาหรือสิงหาหรืออะไรเนี่ยมันก็ต้นมันใหญ่แล้วมันก็ล้มถ้าปลูกก่อนนั้น
อืม
มัน
แล้ววิธีครับผม
มันมันที่ปะทิวเนี่ยมันจะมีช่วงที่ออกดอกก็ประมาณปลายเดือนพฤศจิกาถึงต้นเดือนธันวาครับที่ปลูกที่ปะทิว
ครับ
ทุกปี
อ๋อ ส่วนใหญ่จะออกดอกในช่วง เขาเรียกว่าต้นฤดูหนาวใช่ไหมฮะ
น่าประมาณนั้นแหละครับฤดูหนาวที่วันที่สั้นที่สุดกลางวันมันจะสั้นที่สุดเลยช่วงนั้นแหละฤดูฤดูหนาว
อืม แล้วการดูแลเขาระหว่างที่รอเก็บเกี่ยวเนี่ยครับพี่เราต้องดูแลยังไงบ้างครับ มีการใส่ปุ๋ยแล้วอะไรยังไงบ้างครับ
ไม่ ก็เหมือนเหมือนข้าวปกติทั่วไปมีการใส่ปุ๋ยให้น้ำ แต่ไม่ต้องฉีดไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องฉีดอะไรเพราะมันเป็นข้าวข้าวนาข้าวพื้นเมืองมันจะทนต้านทานต่อโรคสูงมีการต้านทานต่อโรคสูงครับ
อ๋อ มีความต้านทานต่อโรคสูง แล้ว
ครับ
ครับ พื้นที่นาหนึ่งไร่เนี่ยครับพี่เราใช้ข้าวปลูกประมาณกี่กิโลกรัมครับ
พื้นที่นาหนึ่งไร่ที่ปะทิวเนี่ยใช้ข้าวปลูกถ้าเป็นนาหวานน้ำตมก็ใช้ข้าวปลูกประมาณสิบสองกิโลกรัมต่อไร่แต่ถ้าเป็นนานาดำก็ใช้ประมาณแปดกิโลกรัมต่อไร่
อ๋อ แล้วเรามีการใช้เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องจักรอะไรมาช่วยเหลือในการทำนาบ้างครับ
ตอนนี้เรามีแต่ในการเก็บเกี่ยวครับการเก็บเกี่ยวอย่างเดียวที่ใช้เครื่องจักรเข้ามา กับการทำการทำดินนะครับทำเทือกทำดิน ที่เราใช้เครื่องจักรเข้ามาหลังจากนั้นเราก็ใช้แรงงานคนนั้น
อ๋อ
คือวิธีการลงแขกกันที่นี่
อ๋อ จะเป็นวิธีการลงแขกในการดำนากันใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
อืม แล้วมีเคยประสบปัญหากับ โรคหรือว่าแมลงรบกวนบ้างไหมครับในการปลูกข้าวเหลืองปะทิวเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่ในการปลูกข้าวเหลืองปะทิวโรคและแมลงรบกวนจะไม่ค่อยมีเพราะเป็นข้าวที่ต้านทานที่ทนทานต่อโรคและแมลงสูง ครับ ไม่มีถ้ามีก็มีภัยธรรมชาตินะครับพวกน้ำท่วมพวกภัยแล้งอย่างเนี้ย
อืม ครับ ผลผลิตต่อไร่ที่เราได้เนี่ยครับพี่ประยูรประมาณกี่กิโลกรัมต่อไร่ได้ครับ
ผลผลิตต่อไร่ที่ปะทิวเป็นข้าวพื้นเมืองตัวนี้มันจะได้อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่ถึงถึงห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่
นาหว่านล่ะครับกับนาดำเนี่ยครับได้ผลผลิตเท่ากันไหมครับ
ครับ ไม่เท่าครับนาดำจะได้ผลผลิตออกมาดีกว่าก็เนี่ยถือว่าผมบอกก็อยู่ในเกณฑ์สามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย
อ๋อ
ห้าร้อยกิโลกรัม ครับ
ครับ
ถ้าถ้านาดำเนี่ยอาจจะได้ถึงห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่ถ้าว่าเรามีการดูแลรักษาดี
ครับผม
น้ำน้ำไม่ขาด อ่า อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ คุณผู้ฟังครับเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
มามามาชนแก้วกันหน่อย เฮ้ย ไม่เจอกันซะนานเลยอะช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ ธุรกิจพวกเองสองคนเนี่ย เออ ของข้าก็ช่วงนี้ลำบากหน่อยวะ แต่นี่ ข้าเพิ่งได้ของดีมา นี่ไม่ธรรมดานะเว้ย เกตชัยโย เขาว่าช่วยโชคลาภ ขาขายดี เขาหากันให้ควักไปหมด ถ้าสนใจอะติดต่อข้าได้นะเว้ย แล้วเองล่ะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้เองจัดการออเดอร์ผลไม้ให้ลูกค้าได้คล่องเลยนี่ เองมีของดีอะไรปะวะ ข้าก็ไม่มีของดีอะไรหรอก ข้าแค่มีตัวช่วยที่ดี ตัวช่วยอะไรวะ
ตัวช่วยอะไรวะ
ก็ตัวช่วยอย่างครอปเปอร์ที่ช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตรไง เดี๋ยวอย่าบอกนะว่านี่คือโฆษณาใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่แล้วนี่คือโฆษณา ต่อเลยแล้วกัน ครอปเปอร์ระบบที่ช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตร ช่วยวางแผนการจัดซื้อ และยังสำรวจราคาผลผลิตจากเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวก มีประสิทธิภาพทำให้ธุรกิจราบรื่นโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ สนใจติดต่อให้ครอปเปอร์ช่วยจัดหาได้เลย โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ย้ำ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ อย่าลืมเรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจครอปเปอร์
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ ในเรื่องของราคาขายครับพี่เรามีราคาขายอะไรยังไงบ้างครับ
ราคาขายเราใช้มติของกลุ่มที่นี่มีมติของกลุ่มขายข้าวเปลือกกิโลกรัมละประมาณกรัมละสิบห้าบาท
ครับ
ขายข้าวเปลือกขายข้าวสารกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท ไม่ว่าจะส่งที่ไหน
อืม
แล้วก็ข้าวกล้องขายกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ครับ
ไม่ว่าจะส่งที่ไหนส่งส่งทั่วประเทศครับรับส่งทั่วประเทศแต่แต่ว่าต้องมีออกค่าค่าขนส่งให้ มีค่าขนส่งครับ
อืม แล้วเมล็ดพันธุ์ขายด้วยไหมครับพี่
เมล็ดพันธุ์ก็ขายครับเมล็ดพันธุ์ขายกิโลละยี่สิบห้าบาทครับ
อืมนอกจากเป็นพวก ข้าวเปลือกเมล็ดพันธุ์แล้วก็ข้าวสารนะครับมีการแปรรูปจากข้าวเหลืองปะทิวบ้างไหมครับ
ตอนนี้เรามีการแปรรูปได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวและก็หน่วยงานวิชาการของมหาลัยต่างๆมาให้เราแปรรูปเป็น เป็นไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวเอาแห้งอะครับเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เอาแห้งสำหรับวางตลาด
อ๋อ อันนี้ได้การสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยแหละครับพี่
ครับจากมหาวิทยาลัย ในเรื่องขององค์ความรู้ของมหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์บางเขนแล้วก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอ มอหาดใหญ่
ครับ อืม ในเรื่องของเกรดข้าวครับพี่ที่ วิสาหกิจชุมชนตำบลบางสนเนี่ยครับมีการแบ่งแบ่งเกรดข้าวยังไงบ้างครับ
เราจะมีเกรดข้าวอยู่สองเกรดครับเป็นเกรดข้าวข้าวหักกับข้าวข้าวทั้งเมล็ด ข้าวหักหรือปลายข้าวครับออกมาจำหน่ายชุดอีกราคาหนึ่ง แล้วก็ข้าวข้าวสวยเนี่ยเราขายราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท
อ๋อ ครับ ในกลุ่มเนี่ยครับมีพื้นที่เพาะปลูกประมาณกี่ไร่นะครับ
ตอนนี้เรามีพื้นที่ของของกลุ่มเองก็สองร้อยหกสิบแปดไร่แต่เรามีเครือข่ายในจังหวัดชุมพรอีก หลายพันไร่ครับถ้าว่าเราจะขยายพื้นที่
อืมแล้วผลผลิต ในกลุ่มนี้ได้ประมาณปีละประมาณกี่ตันได้ครับพี่
ที่ทำอยู่ตอนนี้ปีหนึ่งก็ประมาณสิบสิบกว่าตันเศษๆครับ
อืม ครับมีช่องทางการขายที่ไหนบ้างครับ
ในช่องทางการขายที่ไหนตอนนี้เราเราเราขายในเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กครับ กับกับไปช่องทางที่กรมทำให้อยู่ตอนนี้ที่กรมการข้าวทำให้
ครับผม ในอนาคตเนี่ยครับพี่ประยูรคิดว่าตลาดของข้าวเหลืองปะทิวชุมพรเนี่ยครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
ผมก็ยังยังยังคาดการณ์ไม่ได้ฮะยังมองไม่ชัดเจนตอนนี้ตลาดมันก็ยังไม่กว้างเท่าไหร่เพราะว่า ไม่เนี่ยถ้ากรมเอาไปทำให้ตอนนี้กรมกรมกรมการข้าวเอาไปทำตลาดให้เนี่ย ก็ยังไม่ไม่สะท้อนกลับมาที ก็ยังไม่ไม่ไม่บอกได้ครับตลาดว่ามันจะมีประมาณเท่าไหร่
อ๋อ ถ้ามีคุณผู้ฟังเนี่ยครับที่สนใจอยากจะลองปลูกข้าวเหลืองปะทิวดูบ้างเนี่ยครับสำหรับ ตัวพี่ประยูรเองครับจะมีคำแนะนำอย่างไรสำหรับพวกเขาบ้างครับ
ก็ติดต่อ อืม เพราะว่า ถ้าว่าเอาไป เอาไปบริโภคเอาไปขายเป็นบริโภคเนี่ย อาจจะได้ได้น้อยแต่ถ้าเอาไปผลิตเป็นแป้งหรือว่าขายเป็นเอาผลิตแป้งเนี่ยเพราะมันมีเปอร์เซ็นต์แป้งสูง เอาไป เอาไปปลูกแล้วผลิตเป็นแป้งเนี่ยมันจะได้ดีที่สุด ตอนนี้ของข้าวเหลืองปลาเทล แล้วก็ผมมีผลการวิเคราะห์ข้าวข้าวอยู่ของมมสงขลานะครับ
ครับ
ว่ามีเปอร์เซ็นต์น้ำตาลต่ำ มีเปอร์เซ็นต์น้ำตาลต่ำครับ ถ้าว่าคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ย กินดีเอาหนังไปกินดี
อืม ครับ แล้วในกลุ่มของ วิสาหกิจชุมชนตำบลบางสนเนี่ยครับพี่จะขยายธุรกิจของกลุ่มเนี่ยครับไปในทิศทางไหนบ้างครับ
ก็น่าจะขยายไปในทิศทางของไอ้ เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งกับเส้นขนมจีนอบแห้งนะครับตอนนี้
อ๋อก็คือเอา ข้าวเหลืองปะทิวมาแปรรูปเป็นเส้นขนมจีนและเส้นก๋วยเตี๋ยวอบแห้งเพื่อส่งให้กับผู้บริโภคใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ สุดท้ายนะครับ อยากให้พี่ประยูรครับ ฝากช่องทางการติดต่อของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบางสนนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์หรือว่าช่องทางออนไลน์ติดต่ออย่างไรบ้างครับ
อ่าติดต่อมาโดยตรงเลยครับที่เบอร์เนี้ยครับศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด แปดเก้าหนึ่งเก้าเก้าแปดสองประยูรเมืองนาโพหรือถ้า add ไลน์ก็ add ไลน์ประยูรเลยครับ add ไลน์ประยูรเมืองนาโพก็เบอร์เนี้ยครับ ไอ ดี ไลน์
ครับ ครับคุณผู้ฟังวันนี้นะครับ พวกเราก็ได้ฟังสาระความรู้นะครับ และเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการเพาะปลูกข้าวเหลืองปะทิวนะครับ การดูแลระหว่างปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยว และขายให้กับผู้บริโภคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับ ขอขอบคุณพี่ประยูร จากประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบางสนจังหวัดชุมพรมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตร จากฟาร์มเกษตรกร ก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน อี พี ถัดไปเร็วๆนี้ เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน สวัสดีครับ